พี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าพวกเรามีงานงานไหนก็ ฝากพี่ๆมาหากันเยอะๆนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ถือโอกาสเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ มาเปิดบ้าน Open House ของ Tia ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ด้วยเลย แล้วก็ขอบคุณที่พี่พี่สื่อคอย support อ่า Love Sick แล้วก็บริษัทมาตลอดปีที่ผ่านมานะครับ
อ่า
อย่างอย่างที่บอกไว้ครับครับ
มัน มันจะไม่ใช่แค่สวัสดีปีใหม่หรือเปล่าอาจจะต้อง
ปีใหม่
ครับ
มีแบบความพิเศษอะไรที่เราจะบอกพวกเราไหม
เสก เอ่อจะบอกเล่ากันสำหรับปีนี้สองศูนย์สองห้า
อ๋อ ครับก็ก็ถ้าถ้าเป็นความพิเศษเหรอครับก็ ก็เหมือนที่เคยเรียนแจ้งไปตั้งแต่ตอนเอ่อ Final อี พี นะครับ ก็ปีนี้เราจะมีทั้งหมด สอง เรื่อง ที่จะเป็นซีรีส์นะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์เอ่อ Tia Music นะครับ ที่จะผลิตคอนเทนต์เรื่องเพลงขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดเรื่องซีรีส์ทั้งสองเรื่องของปีนี้นะครับ ก็อยู่ในช่วง process ของการ อ่าประชุมแล้วก็ประชุมทีมภายในก่อนนะครับ
อืม
ก็เป็นโจทย์ยากของทางทีมงานแล้วก็ทางตัวผู้บริหารทั้งหมดนะครับ ว่าต้องมาประชุมกันว่าน้องเนี่ยเราอยากนำเสนอน้องในในรูปแบบแบบไหน แล้วก็อยากให้น้องท้าทายความสามารถอะไรที่เหมาะสมกับน้อง อะไรที่ทำให้น้องเนี่ย มีศักยภาพที่เติบโตมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับอันนี้อันนี้
จริงๆวาง
สองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นนวนิยายอยู่แล้วหรือว่าเป็นเรื่องที่พัฒนาขึ้นมาใหม่เลยเป็นเรื่องที่เขียนขึ้นมาใหม่เลยสำหรับน้องๆโดยเฉพาะหรือไง
ตอนนี้ อ๋อ ครับตอนนี้เราดูในหลายๆ choice เลยครับมีทั้งนิยายที่เรามองอยู่แล้วก็แต่งใหม่ตาม character ของน้องที่เราอยากจะนำเสนอด้วยครับตอนนี้เรากำลังชั่งน้ำหนักแล้วก็กำลังดูว่าอันไหนที่จะส่งเสริม ศักยภาพของน้องได้ดีที่สุดครับ
แต่แนวแนวที่อยากทำนี่ยังเป็นวัยรุ่นแบบกับเก่งน้ำมึนอยู่ไหมหรือว่าจะให้น้องโตขึ้นมาอีกหน่อยหรือว่าอะไรเงี้ย
งั้น
อืมยังคงเป็นวัยรุ่นในชั้นในรั้วโรงเรียนอยู่ครับ
ในโรงเรียนอยู่
อ่างั้นสิ่งที่น่าจะพูดได้แล้วน่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
Tia Music
ใช่ครับ Tia Music ครับ
งั้นขอสักนิดนึงแล้วกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
Tia Music ตอนนี้เรามีแผนวางไว้ทั้งหมด สาม คนนะครับที่ที่อยู่ใน Tia Music ก็คือกฤษ โชคแล้วก็โตโต้นะครับที่มีแผนว่าเราจะออกซิงเกิลเดี่ยวของทั้งสามคนนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วง ดำเนินงานด้านการเขียนเพลงแล้วก็วางบทเพลงของน้องๆ
สิ่งที่เราอยากจะของ present การเป็นตัวกิจเองสำหรับเพลงอ่ะเอออะไรบ้าง
อ่าการเป็นตัวศิลปินเนี่ยการเป็นศิลปินเพลง
เออ
อืม ผมว่า
ที่พูดได้
การ present เหรอครับผมว่าถ้าเรื่องเป็นความเป็นตัวศิลปินในตัวผมก็อาจจะเป็นแบบ
แนวไหนอืมแนว
แนวไหนที่กิจชอบ
แนวไหนใช่ไหมฮะ
เพลง
แนวเพลงที่กิจ
ใช่ผม
เออ
ชอบอะไรอย่างเงี้ยลูก
ก็อาจจะเป็น feel feel ยังไงดีมันอาจจะเป็นเพลงที่ตามทันยุคสมัยในสมัยนี้อะอาจจะเป็นพวก
อ่าเพลง
อาร์ แอนด์ บี หรือป๊อปอะไร
อ่า
อ่
ประมาณนี้ใช่ครับผม
ฮะเพลงบอกอ่า
าโอเค
แต่ก็อาจจะแบบมีปรับลูกเล่นหลายแบบอาจจะแบบมีผสผสมผสานแรปมาบ้างบางทีใน
อ่
อ่า
อนาคตแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับใช่ครับผม
า มีเต้นไหมมีเต้นไหม
เต้นผมว่าก็อาจจะมีครับเพราะเพราะช่วงนี้เขากำลังอาจจะเป็น
สนิทกับร่างกายแล้ว
ยอดฮิตใช่
อ่ะ
แปลกๆนะเหมือน
เป็นกำลังกาย
โชคไม่อยู่ครับโตโต้อะค่ะ
ตัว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 
ครับก็พร้อมไหมเหรอครับ
อืมความพร้อมของเรายังไงบ้าง
ก็
เออเราเตรียมพร้อมยังไง
ค่อนข้างพร้อมครับ ตอนนี้ก็ ฝึกร้องเพลงอยู่ครับผมก็
เออ
ก็คือได้เนื้อเพลงมาได้มาปุ๊บคือพร้อมเลยเข้าห้องอัดเลย
เรื่อยๆครับ พร้อมเลยครับ ครับผม
อ่า เราเราแบบว่าเสนอความคิดอะไรยังไงให้กับทางทีมงานบ้างไหมคะ เรื่องเพลง
ก็
ที่อยากทำอะไรเงี้ยค่ะ
เออมีบอกไปมั่งไหมอยากได้แนวนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้บอกครับผมแต่ว่า
ยังไม่ได้คุยใช่ไหมเอาเมื่อกี้พี่เขาบอกว่ายังยังเดี๋ยวจะยังไม่ถึงขั้นตอนที่จะเรียกน้องมาคุย
เออบอกได้นะ อ่า
แต่เราก็เตรียมพร้อมเรื่องการ
อยากอยากได้
การร้องเพลง
ใช่
แบบไหนอยากอยากทำแบบไหน
อยากทำแบบป๊อปอะครับแบบ
อืมอยากทำเพลงเพราะ
ป๊อปเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อยากเต้นไหมอ่ะ
ก็
อยากเต้นเต้นเลยนะเต้นเลย
เดี๋ยว music ต้องมาแล้วครับพี่นะครับ
ก็
เออเนี่ยจีบน้องโตโต้ได้
อยากอยากเต้นไหมอยากเต้นไหม
ก็อยากอยู่นะครับ
อ่า น้องอยากเต้นค่ะพี่
ครับผม
<laughs> เอาบอกพี่ทำตรงนี้เลยนะ
นึกว่า music จะมาเมื่อกี้
เออ อ่ะงั้นถามถึงอีเวนท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะพี่ต้อ
เกิดขึ้น
ครับก็อ๋อเดือนนี้ครับเร็วๆนี้ก็จะมีอีเวนต์ Official จากของทาง Tia นะครับ ก็จะเป็น Thanksgiving ครับ วันที่ ยี่สิบสอง อ่านี้นะครับ ก็จะจัดที่อ่าพารากอนนะครับ เวลานี่เดี๋ยวรอขอประกาศทางอย่างเป็นทางการ น่าจะเป็นช่วงช่วงเย็นครับ ประมาณสักหนึ่งทุ่มครับ
เป็นเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
อ่า เป็นอีเวนท์ที่เราอยาก จัดขึ้นเพื่ออยากขอบคุณแฟนคลับจริงๆครับ ในวันนั้นเราก็จะมี เอ่อมีโชว์เล็กๆน้อยๆจากทางน้องๆครับ แล้วก็จะเป็นการ greeting ของน้องๆกับ พี่ๆแฟนคลับ
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าคะวันนี้
ทั้งหมด อ่าเซอร์ไพรส์เหรอครับ
เนี่ยทุกคนแบบหลบตาต่ำต่ำไปเลยอะ
<laughs> ก็จะก็จะเป็นโชว์จากน้องๆครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยากให้น้องๆได้พบปะพี่ๆแฟนคลับครับ ในวันนั้นเลยครับ แล้วก็
พี่พี่สื่ออยากเห็นอะไรไหมคะ
อยากเห็นอะไรไหมครับ request ได้นะ
หัวม้าไหมครับหัวม้า
โอ้โห
ขี่ม้าในงาน
พี่โอ้พารากอนนะ
เออ fansign ใช่ไหมคะ
อ๋อแล้วก็มีงาน fansign ครับ เป็นวันที่ สิบห้า สิบห้าหรือสิบหก สิบ สิบห้าไหมครับ หรือสิบหก
สิบห้า
สิบห้า โอเควันที่สิบห้า
ห้าครับ
สิบห้า
โอเควันที่สิบห้าครับ
ห้าครับ
สิบห้ากุมภาสิบห้า
สิบห้ากุมภาครับสิบห้ากุมภา
สิบห้ากุมภา
อ่าหลังวาเลนไทน์หนึ่งวันเลยนะ
เป็นอีเวนต์ fansign ครับ
ช่วงวาเลนไทน์พอดีเลยนะสิบห้ากุมภา
ใช่ใช่ครับ เป็นช่วงวาเลนไทน์พอดีอ่าอีเวนต์ตอนนั้นก็จะเป็นสำหรับผู้ที่ได้สิทธิ์โฮโลแกรม ที่ได้โฮโลแกรมจากน้องๆนะครับ แล้วก็ได้สิทธิ์เข้าร่วม fansign แล้วก็ส่วนอีเวนต์ fan meet ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาครับ ยี่สิบเก้า มีนา
อันนี้คือยังไม่ได้ประกาศขายบัตรอะไรเลยใช่ไหมคะ
ยังยังยังครับ
มัช
อย่างนี้
แผนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการจัดเช่นแบบเออจะเริ่มขายบั จะประกาศอะไรยังไง
fan meet ใช่ไหมครับ
แฟนมีสำหรับแฟนมี
fan meet fan meet นี่เอ่อเราจัดวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานะครับ ประกาศขายบัตรช่วงต้นเดือนกุมภาครับ
กุมภาเดือนหนึ่ง
ใช่ครับเอ่อผังจะประจะ
February
ผังของงานนะครับ จะประกาศประมาณปลายปลายเดือนนี้ครับ แต่ยังไม่แน่ใจเรื่องวันนะครับ เดี๋ยวขอประชุมกับทีมก่อน
แต่สถานที่ได้แล้ว
ตอนนี้
สถานที่ได้แล้วครับ
ที่ไหนครับพี่ท็อป
พูดได้หรือยังคะ
อ่าได้เลยครับได้เลยครับ เป็นเดอะมอลล์งามวงศ์วานครับ
อ่าตอนนี้มีมีความ
อ่า
ที่เราเคยไปมา
พิเศษอะไรยังไงที่พูดได้บ้างสำหรับ
งานแฟนมี
fan meet ที่จะประกาศ
fan meet
ให้ทุกคนตื่นเต้น
fan meet ใช่ไหมครับ เป็นธีมของงานแล้วกันครับธีมของงานจะเป็นธีมสวนสนุก
อื
โอ้ย
ม
จะเห็น
สไลเดอร์
represent ความแบบเป็นตัวน้องเรื่องความสนุกสนานเงี้ยอาจจะเห็นชิงช้าสวรรค์ในงานหรือ
มา
โอ้ย
อะไรอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
รถไฟเหาะอะไรอย่างนี้
โอ้รถไฟเหาะเลยเหรอ
<laughs>
zipline
อันอันนี้น้องๆทราบตรงนี้หรือยัง
ทราบพร้อมกันตรงนี้เลยครับน้อง
อ่า
เพิ่งทราบเหมือนกันครับ
zipline
อาจจะเป็นพวกเราขี่
zipline เลยเหรอ
น้องน้องอาจจะต้อง
zipline ผมขี่ zipline ได้ไหมพี่
ขับขับรถไปทาง
โหลงมา
อันนี้คือ fan meet นี่คือเป็นน้องๆนักแสดงนำหรือว่าทั้งหมด
ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนครับ
ขี่ zipline ลงมายี่สิบเจ็ดคนพร้อมกัน
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้คือต้องให้น้องๆเตรียมตัวอะไรบ้างคะสำหรับทั้ง fansign แล้วก็ fan meet ที่กำลังจะมี
แน่นอนครับว่า fan meet ก็มีโชว์ที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็เซอร์ไพรส์กับแฟนๆแฟนๆแน่นอนครับ ก็ตอนนี้น้องอยู่ในช่วงฝึกซ้อมและก็วางแผนการฝึกซ้อมอยู่ครับ
อืมแสดงว่าก็คือหลังจากนี้ปุ๊บก็คืออาจจะได้มีโอกาสได้เห็นน้องๆกันอีกตลอดทั้งปีก็ต้อง confirm กับทุกคนที่รอคอยน้องๆกันอยู่
ใช่ครับ ก็อ่า
ให้น้องพูด
จะเป็นอีเวนต์อ่าแฟน fan meet นะครับหลังอ่าวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็จะมี <coughs> อ่าแฟนเขาเรียกว่าอะไรครับ fan meet ต่างประเทศนะครับ เรื่องเรื่องประเทศต่างๆนี้ <coughs> ขอขอโทษครับ เรื่องประเทศต่างๆนี้เนี่ยเดี๋ยวขอประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับและแต่ว่ามี fan meet ในต่างประเทศในปีในหลังจาก fan meet
ที่ไทยแล้วอย่างวันที่ยี่สิบเก้าแล้วจะเริ่มเดินสายแฟนมีตต่างประเทศ
ในที่ไทยแล้วใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้มีติดต่อมากี่ประเทศแล้วมั้งคร่าว
อืม ประมาณสักห้าหกประเทศแหละครับตรงนี้ครับ
อันนี้หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงเพราะว่าน้องแบบน่าจะยังเรียนหนังสือกันอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ตรงนี้เรายังไงบ้างคะ
ๆมันต้องดู timing เนี่ย
ใช่ครับ เราต้องเราต้องดูเรื่องเรื่องเวลาเรียนของน้องๆ แล้วก็ให้ match กับเวลาที่เราสามารถทำงานได้นะครับ
แฟนที่รอคอยก็อาจจะก็เมื่อกี้ทางที่ผู้บริหารบอกแล้วเนอะว่าปีนี้มีเตรียมอะไรไว้ให้พวกเราบ้างซึ่งแน่นมากซีรีส์
แผนโปรเจกต์
fan meet fansign
เออ
ครับผม
แล้วก็เพลงด้วย
ครับ
ทั้งเราทุกคนนะคะเตรียมตัวยังไงบ้างเออสำหรับตรงนี้เนอะจะเข้ามาแบบเต็มตัว
ก็อาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจครับ <laughs> ก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน
ความพร้อมแค่ไหนคะเราอยากเจออะไรยังไงบ้าง
เออเตรียมตัวรับงานหนักขนาดไหนโปรเกรสลูก
เออพร้อมเสมอ
เออ
<laughs> ไม่เฟกเลยดิก็ก็ก็พร้อมครับก็แบบพร้อมแบบที่จะเจอแบบอะไรในอนาคตที่แบบจะเข้ามาในชีวิตเนาะ
อืม
ประมาณนี้ครับ
อ่ะไอมอนล่ะคะมันขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อย
พร้อมครับ พร้อมที่จะจริง ๆ เราก็ซ้อมเขาเรียกว่าถ้าเกิดร้องเพลงก็ฝึกอยู่อะไรเงี้ยฮะ อยากฝึก skill หลาย ๆ ด้านเหมือนกัน
และซีรีส์กับโปรเกรสล่ะ
โอ้
พร้อมแค่ไหน
ก็ ถ้าผมสองคนก็พร้อมเสมอครับ ใช่ ก็มีให้ผมว่าอ่ะคาดว่าคาดว่า คาดว่าต้องมีให้ด้อมพอๆได้ดูแน่นอนครับ
อ่า อันนี้ถือเป็นคำสัญญาแล้วเอามันเสริมไหมลูก
ก็ตามนั้นครับ
แล้วแต่เมื่อกี้คาดว่านะ คาดว่า คาดว่า
คาดว่าอ่ะถ้ามีก็คิดว่าทุกคนน่าจะรออยู่
ครับผม
อ่าฮะอ่ะเพียงครบละคะ
ครับผม
สำหรับปีนี้เนาะ เราน่าจะมีแบบหลายงานเลยเดี๋ยวเพลงด้วยซีรีส์ไม่รู้มีหรือเปล่า แต่ว่าความพร้อมของเราสำหรับงานที่สำหรับปีนี้เลย
สำหรับปีนี้นะครับ ผมว่า พวกเราและเด็กทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ก็เตรียมตัวสำหรับงานทุกงานที่กำลังเข้ามาในอนาคตแน่นอนครับก็เนื่องจากมันจะมีทั้ง fan meet หรือ fansign ผมว่า มันเนื่องจากจะมีโชว์ที่เพื่อเพื่อแฟนพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับผมว่าเด็กทุกคนน่าจะแบบเตรียมพร้อมเพื่อ ยังไงดีทำให้ทุกคนแบบภูมิใจกับ แล้วก็สนุกไปกับทุกงานที่แบบพวกเราแสดงโชว์ออกมาอย่างเต็มที่อะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะแล้วด้วยความที่แบบเป็น fan meet ครั้งแรกด้วยเนอะเรา
ใช่ครับ
ตื่นเต้นหรืออะไรยังไงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้าความตื่นเต้นเด็กทุกคนตื่นเต้นเป็นธรรมดาครับ เนื่องจาก
เอาเราเอาเราก่อน
เอาถ้าผมก่อนนะครับถ้าผมก็ตื่นเต้นอยู่แล้วครับเพราะเนื่องจากมันเป็นงานที่ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ แล้วก็มันมีทั้งการโชว์ด้วย เนื่องจากบางที ประสบการณ์เรื่องในบน stage performance เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มีประสบการณ์เยอะขนาดนั้นก็อาจจะแบบต้องไปฝึกซ้อมเพื่อแบบเตรียมพร้อมกับ stage ในอนาคตข้างหน้าครับ
ที่พี่มาไม่ผิดหวังแน่นอน มากันเยอะๆนะคะ
ก็ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนมาครับ เพราะเนื่องจาก เหมือนในทุกแสดงโชว์พวกเราแบบเต็มที่กับทุกงานแน่นอนครับ ก็อยากให้มาร่วมจอยความสนุกด้วยกันครับ
อ่าพบกันลูก เป็นไงบ้างเตรียมจะเตรียมตัวยังไงบ้างก็เดี๋ยวจะเจอแฟนๆเยอะแล้วทั้ง fan meet fansign ด้วย
ครับสำหรับทั้ง fan meet แล้วก็ fansign ก็ ไม่อยากใช้คำว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แต่ว่าก็อยากให้ทราบไว้ว่าทุกคนพยายามเต็มที่สำหรับทุกๆงานอยู่ตลอดครับ แล้วก็ทุกคนมีความสุขเด็กทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนมีความสุขตลอดครับเวลาที่จะมีงานที่จะได้เจอพี่ๆแฟนคลับ ก็อยากให้ทุกคนได้รับพลังงาน positive แล้วก็ได้รับความรักเหมือนที่ทุกคนได้รับความรักจากพี่ๆเสมอมาครับ
อ่า เอามาทางสกายแล้วกันเนาะ
เอาสกายเลยเหรอ
สกายสกายก่อนเลยสกายเป็นไงบ้าง เราอยากทำอะไรใน fan meet บ้างคะ fan meet ครั้งแรกของเรา
ก็ แล้วผมก็อยากทำ อยากทำหลายอย่างเลยครับ ที่มันทำได้ครับผม
ทำหลายอย่างที่มันทำได้
อย่างเช่นอ่า
ได้ทำหรือเปล่าไม่รู้เอาอยาก
อยู่กับเชนบ่อย
เออ
อย่างเช่นเต้นร้องเพลงอะไรแบบนี้ครับผม
ตอบดีตอบดี
ชีเซิร์ฟเวอร์
ทีเซอร์สุดเลย
แปลว่าอะไร
มีอะไรไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราตื่นเต้นแค่ไหนเออ
ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของผมแล้วก็ กับของทุกๆคนนะครับผม ครับก็ตื่นเต้นครับผม
อ่ะลองชวนให้แบบว่าพี่ๆรอมาเจอพวกเราหน่อยเนาะ
ครับก็คิดถึงพี่ๆทุกคนนะครับ อยากให้พี่ๆทุกคนมาหานะครับ
โอ้น้องดอลลี่
อ๋อดอลลี่น้อย
โตโต้
เอาโตโต้กับเอ็นเจ
ครับผมก็ผมนะครับก็ได้ฝึก skill นะครับสำหรับเซลล์นะครับ skill แบบร้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับ fan meet เลย
ใช่ครับผม
โตโต้อยากทำอะไรลูก
อยากร้องครับผมอยากร้องเพลงใช่ครับ
ฝึกมาทั้งทีเนาะ
อยากร้องกี่เพลง
ฝึกมาทั้งทีต้องโชว์หน่อย
ครับผม
อยากร้องกี่เพลง
หนึ่งเพลงก็พอครับผม
หนึ่งเพลงก็พอ
น้อยน้อยไปเพลงเดียวน้อยไป
สองงั้นสองเพลงแล้วกันครับ
เพลงคู่ไหมเพลงคู่
เออเพลงคู่มีไหมเพลงคู่มีไหม
เพลงคู่เหรอ
หมายอยากร้องหมายถึงว่าอยาก
อยากร้องเพลงคู่ไหม
fan meet อะไรอย่างนี้
ได้ครับผม
ได้หมด
ได้หมดครับ
อ่ะลองชวนชวนชวน
ก็
มาเชียร์หน่อย
มาเชียร์พวกผมกันได้นะครับ ครับผม
แต่
น้องน่าจะเหนื่อยกับการเรียน
เออแต่เรื่อง entertain นี่ต้องเราให้เอ็นเจครับ
อ่าเอ็นเจ
มัน
เรานี่เรานี่เป็นตัวแกนนำ
มันหมดแล้วพี่เมื่อกี้เขาตอบมาหมดแล้ว
แต่เรา
ไม่ได้ตอบเลย
ไม่ธรรมดาสำหรับเราเนี่ย
อ่ะก็ถ้าสำหรับผมนะครับ ก็เรียกว่าไงพวกเราทุกคนขออนุญาตตอบเป็นรวมภาพรวมดีกว่า พวกเราทั้งทุกคนนะครับ ก็แบบว่าเรียกว่าไงพยายามแล้วก็ตื่นเต้นที่จะเจอแฟนคลับทุกคน แล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้จัด fan meet ครั้งแรกของพวกเราทุกคนนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเราจะได้เจอ แล้วก็จะมีงาน fan meet ที่เป็นของพวกเรากันเองนะครับ พวกเราซ้อมแน่นอนแหละซ้อมร้องซ้อมเต้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับผมเพื่อแบบว่าให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบว่า นอกจากที่พวกเราแสดงได้แล้ว พวกเรามีศักยภาพทางด้านอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับ ใช่
โชว์เลย
แต่โชว์ของเอ็นเจธรรมดานะ
โอ้โห
เพราะเรา energy ล้นเหลือ
ตีลังกาเลย
ประมาณนั้น
คือพี่เชื่อไหมก่อนหน้านี้อาจจะเขาอาจจะยังไม่คิดก็ได้ เกิดถ้าคราวนี้เขาให้ผมโหนสลิงลงมาจากฮอทำยังไงอ่ะ
ไม่ด้วยความที่มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
น่าเล่น
สวนสนุกนะ
เออมันสนุกไงเธออาจจะ
เราอาจจะต้อง
ปีน
อะไรหรือเปล่า
รถไฟเหาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้เลยครับ
ที่น่าเล่นนะ
เรียกได้ว่าพร้อมรับทุกความตื่นเต้นที่เข้ามาในชีวิตครับผม
เราอยากเราอยากขึ้นชิงช้าสวรรค์กับใคร
เอ่อชิงช้าสวรรค์กลัวความสูงครับ
โชคชิงช้าสวรรค์
จริงๆแล้วชิงช้าสวรรค์นี้ไม่อยากขึ้นกับใครเลย ไม่อยากขึ้นด้วย
อาจจะมาหมุนได้นะมาหมุนได้นะ
ม้าหมุนพอได้อยู่ครับ เป็นม้าหมุนดีกว่าครับ
นั่งกับใครดี
โต้เลยเลือกให้เลย
นั่งนั่งกับเพื่อนๆทุกคนอ่า
ก็ถ้ามีงานไหนในอนาคต เช่น อาจจะเป็นแฟนมีตงานคู่หรือว่างานรวมอย่างนี้ก็ อยากให้ทุกคนมาเจอพวกเราเยอะๆเพราะว่าพวกเราก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ มาเจอกันนะครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะโตโต้ภาษาอังกฤษ นี่ผมส่งก่อนเลย ไม่งั้นเข้าแน่
อะ
ภาษาอังกฤษ
ฝากแฟนอินเตอร์หน่อยลูก
ๆ inter fan
ไหนลองโชว์ดูกัน
พี่อีกแล้วเหรอ
เอาก่อนเลย
เอางี้โต้โต้พูดเดี๋ยวพี่เสริม
อ่าไป
ไม่เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย คือผมพี่อะพูดผมเสริม
คนคนคนละประโยคผัดกัน
ไม่คือพี่อะพูดผมเสริม
โอเคครับ พี่ขอโทษ
ไว้สวย
ก็
ห้า
อ้าว
เอาเอาเลยไหม
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ก็ thanks for all interfan that support us in the past last year, so I hope we go together in the next year and we ไม่รู้ว่าพี่คิดไม่ออกละ ไม่ได้ใช้นาน
The past year นะ
เออ
ก็ see you everyone at fan sign and fan meet นะครับ
นี่
Hope to see everybody there.
แล้วก็เดี๋ยวมีแฟนมีตต่างประเทศด้วย
เป็นภาษาไทยอังกฤษนะครับ ก็หวังว่าจะเจอทุกคนในงานหน้านะครับ
อันนี้มันภาษาไทยสำเนียงอังกฤษเฉยๆปะวะ
ยินดียินดีมาก ๆ เลย ที่จะได้เจอทุกคนแล้วก็คิดถึงทุกคนมาก ๆ นะครับ I miss you นะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากน้องพอๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไหนลองภาษา
พอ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 
รู้แล้ว inter fan ใช่ไหม มาด้วยครับพ่อแม่พี่น้องด้วยครับมา ว้าวเข้ามาด้วยครับสำหรับ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ด้วยครับพ้อกันแน่นะครับ ปีนี้ด้วยครับสำหรับ fansign กับ fan meet เด้อเอาอีกแล้ว
แฟนใต้ไป
ครับก็
พบได้ไหมพบได้ไหมลูก
ก็
หนุ่มใต้สองคนเลย
ก็พี่น้องนะครับ พี่น้องชาวบันลุ่งชาวหาดใหญ่นะครับก็เออเออลบบานแล้วก็มาเจอกันที่กรุงเทพได้นะ
พี่โพมาลูก
พอพูดใต้ได้ไหมลูก
พูดใต้สิเราคนใต้
ให้กิจช่วยพูดไป
อ่ากินพูดไปแล้วทั้งพัทลุงหาดใหญ่เลย
อ่ะปิดท้ายด้วยสกายฝากถึงเชนหน่อยละกันเชน
ว้ายพี่พี่ขอแบบจบคมๆเพราะปกปกติเวลาเชนจบสัมภาษณ์อะเชนจะจบคมอยู่แล้ว ขอแบบชีเสิร์ฟอะ
คำคำถามว่าอะไรนะครับ
ฝากถึงเชน
ฝากถึงเชนหน่อย
เยี่ยมครับ ผมต้องพูดอะไรอ่ะ
คิดถึงเชนจังเลย
คิดถึงเชนไหมวันเนี้ย
คิดถึงครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ไม่มาคนเดียวแล้วไม่มีเชน พี่จะเป็นนักข่าวเขาเอง
นักข่าวนักข่าวแล้ว
ก็รู้สึกดีใจครับ
ทำไมอ่ะ
เอ้า
เชนได้ยินเชนเสียใจอย่างเงี้ยสกายจะทำยังไง
ดีใจเพราะอะไร
ก็ดีใจไงที่ได้มาเจอพี่ๆสื่อทุกคนเนี่ย
อ่าวันนี้กลับบ้านไม่ง้อเชนด้วยนะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ได้ใช่ไหม
โอเคอ่ะฝั่งไหนคะฝั่งนู้นลูกมาห้าสี่สามสองหนึ่ง
วันที่ผ่าน